Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาแนะนำ การฝึกโซโล่หรือว่าแกะเพลง เบื้องต้นดีไหม ดูว่าเราจะเริ่มต้นคิดลูกโซโล่หรือว่าหาวิธีการแกะเพลงยังไงดี บางท่านไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ผมแนะนำนะฮะ ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ผมฝึกโซโล่เนี่ย ผมฝึกเล่นเพลงช้าง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า <laughs> ง่ายไหมอ่ะ ลองดู วิธีการ วางนิ้วหนึ่งช่องต่อ หนึ่งนิ้วอย่างนี้นะฮะอ่ะ วางตรงไหนดี ผมเริ่มตรงนี้แล้วกันนะ เนี่ย นะครับ หนึ่งช่อง ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเป่ากลุ่ยเพลงช้าง แล้วก็มันก็ซอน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 มีเลยมีซอนโดนะครับ แต่ทีนี้เราไม่รู้โน้ตอ่ะ เราก็แค่ฟังเสียงเราเดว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 วิธีการง่ายๆเลยนะฮะสมมติว่าท่านไม่ได้ไปเรียนอะไรมานะก็เรียนจากผมนี่แหละ ท่านก็เตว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 หาเสียงที่มันตรงกับใจท่าน เตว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  สมมติว่า ท่านเจอตัวนี้เตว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  ท่านหาอยู่ในสี่นิ้วนี้นะ หามันให้เจอให้ได้ เตวเดว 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 ขึ้นไปสายอื่นได้นะครับแต่ให้อยู่ในสี่นิ้วนี้ละกัน นะฮะสี่นิ้วเลย เนี่ย สี่ช่องเนี้ยอยู่ในนี้ละกัน หาไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็หาไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าเกิดโอเค เตวเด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 ว เตวเดว เตวเดว เตวเดวก็ต้องหา ไม่ใช่ เตว ไม่ได้ อ่า อ่าถ้าพอได้ท่านหาอย่างนี้ไปเลยผมก็หาอย่างเงี้ยตอนฝึกเล่นใหม่ๆ อ่าพอได้อย่างเงี้ย แต่ อ่า นะครับ บ้านๆเลยฝึกกันแบบนี้แหละเมื่อก่อนอ่ะ อ่า ได้ละหนึ่งท่อน ผมหาอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่ผมเล่นตอนตัวตัวเล็กๆอ่ะป หก มหนึ่งเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ย อ่า ก็เริ่มฝึกเงี้ย จริงๆ ถ้าเราเล่นสายเดียวนะฮะ มันไกล การโซโล่ที่ดีมันต้องอยู่ในนี้มือเราจะได้เล่นได้เร็วขึ้นนะครับ เอาแค่นี้พอ ถ้าเราเล่นนิ้ว แบบนี้มันก็ทักษะการเล่นมันเล่นลำบากครับ แต่ผมอ่ะให้ท่านวางนิ้วเอาไว้หนึ่งช่องต่อหนึ่งนิ้วอย่างนี้ เวลาเล่นก็กดนิ้วก้อย พอไว้ตรงนี้ก็นิ้วชี้ นิ้วนาง ชี้ ก้อย ชี้ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ในฟอร์มนี้เลย ทำเสียงออกไปให้ได้ ถ้าท่านทำเสียงได้โซโล่ได้นะ เตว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 พอได้ pattern นี้แล้วหนึ่งชุด แล้วก็ฝึกให้คล่อง พอท่อนนี้ได้ก็ไปท่อนอื่น เอาฝึกอีกครับ เนี่ย ก็ฝึกไปทำเสียงให้ได้ แต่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  เนี่ยเราฝึกอยู่แค่นี้ แล้วท่านไม่ต้องไปไกลจากนี้หรอกครับ ถ้ามันต่ำให้ยกนิ้วขึ้นไปเล่นสายสูง ถ้ามันแหลมให้ยกนิ้วไปเล่นสายที่มันต่ำลงไปเนี่ย เนี่ย ถ้ามันสูงก็ ถ้าเสียงมันต่ำลงนะ ก็ขึ้นไปข้างบน ถ้ามันสูงแหลมขึ้นก็ เนี่ย นะ พูดไปด้วยตาดาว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 เอออ่าพอไปอย่างนี้ก็ มันนี้ได้เหมือนกันนะฮะโน้ตตัวเดียวกัน แต่ pattern ผมให้อยู่ในนี้ แล้วฝึกครับ เตอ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  ฝึกอย่างนี้ครับทีนี้พอฝึกนานๆเข้าเราก็ใส่เทคนิคได้ครับ เนี่ย อ่าก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับลองไปฝึกกันดูเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย